กว่าอีก3 4 5 คนนะครับ รถออกเลยนะครับไม่ต้องนั่งรอนะจ๊ะมาเลยจ้า ไอ้นั่นแหละไอโฟนมันหาย
เรากำลังจะไป ดูพระอาทิตย์ตกที่
ได้แล้วไม่ใช่เลย ได้แล้วไม่ใช่เลยได้แล้วแต่ว่ามันเสื่อมไม่
ไหนบ้าง เนินช้างศึก
หัวแล้วไม่เก็บเบียร์เลยเบียร์
แต่เนินเสียบเนี่ยเดี๋ยวเรานั่งรถเข้าไป อ้าวจิรพาไปไหนเนี่ย เที่ยว
ไปสตาร์ทรถ
เขาบอกว่า ไปดูพระอาทิตย์ตกที่เนินช้างศึก เนินช้างศึกใช่ไหม
ไปไหมจ้าน้องจ้าเนินช้างศึกจ้าติดต่อแล้วนำเที่ยวได้เลยจ้า
ครับ ถามเขาบอกกลับเมื่อไหร่เขาบอกว่า
คนไหนไปมาเลยนะครับ
ถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกก็ไม่กลับ
มีเวลาใช้ได้เยอะนะจ๊ะ
พระอาทิตย์ตกก็กลับ
คนพอไหม
ประมาณนี้ครับ
เนินช้างศึกครับติดต่อได้เลยจ้าท่านใดจะไปเนินช้างศึกอย่ารีรอ
เรานั่งรถสองแถวจากหมู่บ้านอีต่อง เพื่อขึ้นไปเนินช้างศึก ซึ่งเราจะไปดู พระอาทิตย์ตกกัน ระหว่างทางก็จะมีทางเส้นทางที่ขรุขระ แนะนำว่าให้นั่งรถจากคนที่นั่นขึ้นไปดีกว่า เราไม่ต้องนำรถขึ้นไป รถจะเสียและโทรมเปล่า จริงๆแล้วระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่ทางไม่ดีเป็นช่วงๆ ก็คือเป็นหลุมเป็นบ่อ เนื่องจากว่าหินข้างๆพังทลายลงมา แล้วก็ตรงพื้นเนี่ย พื้นถนนเนี่ยจะไม่เรียบเป็นหลุมเป็นบ่อ ถ้ารถมาเองเนี่ยผมว่ามันจะบางทีมันไปกระแทกบ้างอะไรบ้างตกหลุมตกบ่อทำให้รถเราโทรมเปล่าๆ เราก็นั่งไปเนี่ยคนละ50 บาทเองไปกลับ ถือว่าสะดวกสบาย แล้วเราก็ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆ ไม่ต้องขับเองฮะ เราจะได้มีเวลาดูวิวข้างทาง มีต้นไม้เขียวๆชมภูเขาอะไรไปเรื่อยๆฮะ ก็ถึงเมื่อไหร่เราก็ลงไปเดินชิวๆถ่ายรูปกัน สะดวกกว่าผมว่านะครับ ครับ ด้านหน้าเรามาถึงแล้วนะครับ เนินช้างศึก ก็คงจะ ไปหาที่จอดรถของเขาก่อน เพื่อที่เราจะเดินขึ้นไปที่เนินช้างศึก แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นป้อมอยู่ ที่เขาเรียกว่าเนินช้างศึก สมัยพระนเรศวรหรือไงเนี่ย เห็นเขาว่านะครับ ที่มาตั้งรับตั้งทัพ พม่าที่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงเนินช้างศึก เพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลาที่พระอาทิตย์จะตก เราก็มาเดินเที่ยวชิวๆกันก่อน เดี๋ยวลองดูตรงนี้ดิ มีหมอกไหมมีหมอกไหม มีหมอกหมอก นี่ไงหมอก หมอกอยู่นู่นนะ ฮะ อ๋อฐานปฏิบัติการ ช้างศึก กองร้อยตระเวนชายแดนที่135เรามาถึงแล้วเนินช้างศึก รอดครับรอดรอด จุดนี้แล้วแบบที่เขาดู <coughs> จุดนี้แน่เลย
สีฟ้านู่นจะเป็นสถานีควบคุมก๊าซฝั่งพม่า
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับผม แล้วตรงนี้ก็กราฟเหมือนกันใช่ไหมตรงว่านี่ตรงนี้ก็กราฟเหมือนกัน
ครับผม อันนี้จะเป็นฝั่งไทยครับนู่นเป็นเนินเสาธงแล้วก็ช่องมิตรภาพ ส่วนด้านนู้นเป็นเขาช้างเผือกครับ
เขาช้างเผือกตรงนู้น
ครับผมลูกโล้นๆนะครับ
ก็คือถ้าเราไปคือต้องเราผ่านจุดนี้ใช่ไหมหรือว่า
ต้องเดินหลังหมู่บ้านขึ้นไปครับเขาช้างเผือก
อ๋อ
แต่ว่าชายแดนฝั่งนู้นยังไม่เปิดครับเนินเสาธงช่องมิตรภาพ
แต่ว่าคือไปเที่ยวได้แค่ถึงแค่
แค่วัดครับ
แค่วัด
จะมีด่านตชดอยู่ เขา
ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้นตรงอะไรนะเสาธงตรงนี้จะเป็น
ชายแดนไทยพม่า
ชายแดนไทยพม่า แล้วก็พอมาตรงนี้ก็จะเป็นวัด วัดเหมืองปิล็อก ใช่ไหมวัดเหมืองปิล็อก แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะเป็น เนินช้างเผือก นะครับ ก็คือฝั่งโน้นเป็นฝั่งพม่าแล้ว ถ้าใครบินโดนเข้าไปก็โดนสอยร่วงครับโดนยิง